สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อนอื่นนะคะพวกพี่สองคนต้องขอแนะนำตัวกันก่อนนะคะ พี่ชื่อพี่ขวัญค่ะ
สวัสดีชื่อแบงค์นะครับ
พวกพี่สองคนนะคะ ก็เป็นสมาชิกของชมรมฟุตบอลค่ะ ซึ่งชมรมฟุตบอลของเรานะคะ ก็เป็นหนึ่งในชมรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ
ใช่นะครับ ซึ่งพี่กับพี่ขวัญเนี่ยจะมาเชิญชวนน้องๆให้มาเป็นส่วนหนึ่งของชมรมฟุตบอลกับพวกเรา
ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะพวกพี่จะพาน้องๆ ไปทำความรู้จักกับชมรมฟุตบอลกันก่อนเลยนะคะ ทางชมรมฟุตบอลของพวกเรานะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมหลากหลายมากมายกิจกรรมในปีที่ผ่านๆมานะคะ อาทิเช่น การแข่งขันฟุตบอลอุดมศึกษา การแข่งขันฟุตบอลโกแฮหญิงอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยค่ะ
ครับ พี่กับพี่ขวัญก็จะมีบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้น้องได้รับชมกัน
ไปรับชมกันได้เลยนะคะ
ครับ
ซึ่งจากวิดีโอที่ได้จบไปนะคะ เป็นการแข่งขันกีฬาฟุตบอลค่ะ โดยมีสมาชิกชมรมของเราได้เข้าร่วมการแข่งขันด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับพี่ขวัญจริงๆแล้วน้องๆไม่ต้องมีกังวลไปนะครับว่าการที่เข้ามาเป็นส่วนร่วมของชมรมฟุตบอลของพวกเราแล้วน้องๆจะต้องเข้าร่วมการแข่งขันทุกรายการของพวกเรา
ค่ะพี่แบงค์พอน้องๆบางคนมีใจรักในการเล่นกีฬาฟุตบอลนะคะ แต่น้องๆก็มีความกังวลว่า เอ๊ะ การที่น้องๆเข้ามาในชมรมนี้แล้วอ่ะ น้องอาจต้องเข้าร่วมการแข่งขันทุกกีฬาหรือเปล่า พี่ขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่าไม่จำเป็นค่ะ น้องๆสามารถเลือกในการที่เราจะเข้าร่วมการแข่งขันได้นะคะ โดยพี่จะยึดหลักความสมัครใจของน้องๆเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะชมรมของเรานะคะ ก็จัดตั้งขึ้นเพื่ออยากให้น้องๆและทุกคนนะคะ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ และในช่วงนี้นะคะ ก็ยังเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อีกด้วยนะคะ
ใช่ครับเลยพวกพี่อยากจะมาเชิญชวนให้น้องๆได้หันมาออกกำลังกายดูแลสุขภาพกันเลยนะครับ
และในปีนี้นะคะพวกพี่ก็ได้มีการจัดกิจกรรมหลากหลายมากมายนะคะ อาทิเช่น ค่ายอาสา ชมรมฟุตบอลสัมพันธ์นะคะ และกิจกรรมนันทนาการของชมรมค่ะ และอีกอย่างก็จะมีการจัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลภายในมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ
อืมน่าสนุกจังเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางชมรมของพวกเรานั้นได้มีการจัดทำเสื้อเพื่อเป็นของที่ระลึกให้กับน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะน้องๆ ซึ่งทางชมรมของพี่นะคะ ก็ได้มีการจัดทำเสื้อของชมรมนะคะ นั่นก็คือเสื้อของที่พี่แบงค์ใส่เองนะคะ
ใช่ก็จะเป็นเสื้อตัวนี้ครับผมก็ ซึ่งแน่นอนครับว่าพี่ก็จะมีการทำเสื้อให้น้องๆซึ่งคนที่สนใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชมรมฟุตบอลของพวกเรา แล้วก็แบบในแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันก็จะแตกต่างไปในแต่ละปี ซึ่งของพี่ก็จะเป็นแบบนี้ของน้องก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่แบงค์ นอกจากน้องๆจะได้ออกกำลังกายนะคะ น้องๆก็ยังได้ใส่เสื้อของชมรมของเราอีกนะคะ
ใช่ ครับพวกพี่ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆให้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสมาชิกชมรมของพวกเรา
ค่ะหากน้องๆคนไหนนะคะ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับชมรมของเรานะคะ พี่ก็จะแปะลิงก์ของเพจชมรมของเราไว้ด้านข้างนี้เลยนะคะ
ได้ครับผม
หรือว่าน้องคนไหนมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอีกก็สามารถติดต่อพวกพี่สองคนก็ได้เลยนะคะพี่ก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ
เราก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกพี่ด้วยนะครับ
ค่ะพวกพี่หวังว่าเราจะได้มีโอกาสเจอกันเร็วๆนี้นะคะสำหรับวันนี้พวกพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ